Toyota Fortuner นะครับคันนี้ติดตัวชุดคานขวางของ Thule นะครับเป็นตัว Thule Wing Bar Black นะครับสีดำนะครับพร้อมขาจับตรงรุ่นของทาง Fortuner นะครับผมตัวกล่องก็จะเป็นตัวกล่อง Motion XT M นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวสีเทานะครับผม อ่าหรือตัวสีไททันนะครับผมตัวนี้จะเป็นผิวแบบ glossy นะครับเป็นเทาเงานะครับ ตัวกุญแจล็อกกันขโมยนะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบ กดเปิดนะครับก็คือใส่กุญแจตัวนี้แล้วก็บีบตัวสลักตัวนี้นะครับเพื่อให้กล่องดีดฝาเปิดขึ้นมานะครับ สามารถเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับส่วนตัวขาจับนะจะเป็นตัวแบบก้ามปูนะครับผมสามารถจับได้กับคานหลายรูปแบบนะครับ ตัวคานขวางจะเป็นขาจับตรงรุ่นนะครับผมมียางรองบนคานให้ครบนะครับผมตัวคานจะเป็นวิงบาร์สีดำ ตัวกล่องจะอยู่ที่สี่ร้อยลิตรนะครับเป็นตัวไซส์ M นะครับผมยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ เดี๋ยวดูทางด้านหลังนะครับ อันนี้ตัวด้านหลังนะครับผม ลูกค้าสามารถติดตั้งและถอดเองได้นะครับสามารถขับขี่เร็วได้ตามปกตินะครับผม ตัวนี้จะเป็นไซส์พอดีกับตัวรถไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ โอเคครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับติดชุดคานขวาง Thule Wing Bar Black นะครับพร้อมกล่อง Thule Motion XT M ครับผม